มาเป็นแถวเลยจ้ะ หางแถวนั่นแหละหางแถวในหัวแถวนะ
ไปให้แบบนี้รับความรู้ได้เลยนะ
สะพายเลย
กระจายกันไปนะกลุ่มละหนึ่งคนเรามีแปดคนอยู่แล้วเนี่ยสีชมพูสองแดงสอง
อ่าเตรียมโจทย์ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มอะไร ชื่อกลุ่มอะไร เดสมอลลี่ เดทนะคะ เออ เป็นเดทนะอ่ะทำไมไม่เอาเมตตากรุณามุทิตาเนาะใช่ไหม อ่าโอเคเราก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็อาจารย์จะเข้าไปบรรยายข้างในฐานแรกของเราจะเป็นฐานพระโพธิสัตว์ นะลำโพงมาใกล้ๆนะคะฐานแรกของเราจะเป็นความรู้ในเรื่องของพระโพธิสัตว์โจทย์เลยเดชพระโพธิสัตว์จุดแรกนะคะ สิ่งที่เราได้เห็นนะคะพระโพธิสัตว์นี้นะคะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานแล้วก็ถือว่าเป็นบุคลาธิสถานนะคะหรือเป็นบุคคลชั้นยอดนะคะที่ปรากฏใน ที่ปรากฏในพระพุทธศาสนามหายาน ปรากฏในพระพุทธศาสนามหายานนะคะอย่าไปว่าหีนยานนะพระพุทธศาสนามหายานชื่อของท่านนะคะเป็นพระอวโลกิเตศวรหรือเรียกว่าพระโพธิสัตว์นั่นเองนะคะจึงไปพ้องกับตำนานเมืองจีนว่าเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือกวนซีนผู่สานะคะกวนซีนคืออะไรคะ ผู้ฟังเสียงนะผู้ฟังเสียงสัตว์นะโพสัตว์แปลว่าพระโพธิสัตว์นั่นเองนะคะท่านมีตำนาน นะคะในเรื่องของเป็นเจ้าหญิงอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งหรือเป็นอาณาจักรนะคะอาณาจักรหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะเขามีการค้นพบว่าอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะในปัจจุบันนะเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลเมื่ออ่าหลายพันปีที่แล้วนะคะอาณาจักรนี้นะคะมีองค์หญิงนะคะอ่าองค์หนึ่งนะคะเป็นคนที่สามนะคะขององค์จักรพรรดิองค์หนึ่งนะคะอ่าท่านชื่อว่าเมี่ยวซ่านนะท่านเป็นคนที่มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์มากนะท่านจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะตั้งแต่เกิดนะคะแล้วก็ เมื่อท่านสำเร็จนะคะเมื่อท่านปฏิบัติธรรมจนสำเร็จแล้วนะคะบิดาของท่านเกิดความล้มป่วยนะคะเกิดความล้มป่วยลงดังนั้นจึงได้เอาซินแซนะได้นำซินแซเนี่ยมา พยากรณ์ว่าทำอย่างไรจึงจะหายจากโรคร้ายนี้นะคะเพราะว่า องค์จักรพรรดิเนี่ยนะคะที่มีโรควิบากกรรมนี้เกิดจากอะไรคะเกิดจากสั่งให้เผาวัดนะเผาวัดฆ่าพระฆ่าแม่ชีนะวิบากกรรมตัวนี้จึงเลยไปตามให้องค์จักรพรรดิเนี่ยดวงดวงตามองไม่เห็นนะคะแล้วก็เป็นคนวิกลจริตนะแล้วก็มีอารมณ์ที่ สัตว์สายอยู่ตลอดเวลานะคะท่านั้นไพร่ฟ้าราษฎรก็เลยรู้สึกไม่สบายใจก็หาหมอนะมารักษาทั่วทั้งประเทศเลยก็ไม่สามารถรักษาได้จนไปหาหมอคนหนึ่งนะที่ถือว่าเป็นนักพรตที่มีตบะเดชมากเลยว่าจะต้องใช้อะไรคะจะต้องใช้เนื้อมนุษย์ที่มีความเกี่ยวข้องกับลูกตาและแขนเอามาผสมเป็นยา แต่ดวงตาและแขนนั้นจะต้องนำมาจากบุตรสาวของพระองค์เองนะคะดังนั้นองค์องค์จักรพรรดิเมื่อได้ฟังอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเอายังไงฉันก็ต้องตายแน่นอนแล้วแหละเพราะว่าฉันอุตส่าห์ไปฆ่าลูกนะสั่งให้คนไปทรมานลูกฉันจนไปเผาวัดจนให้ตายทั้งเป็นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าลูกฉันถ้ายังมีชีวิตอยู่จะสามารถที่จะสละลูกตาแล้วก็สละแขนเพื่อทำเป็นยาแล้วรักษาตัวเองได้มันเป็นไปไม่ได้ทีนี้ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เลยลองไปขอลูกสาวคนแรกลูกสาวคนแรกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนจะ เอาลูกตาให้เอาแขนให้ใช่ไหมคะลูกสาวคนที่สองก็ปฏิเสธเมื่อปฏิเสธไปเอาราชบุตรเขยคนแรกมาก็ปฏิเสธราชบุตรเขยคนที่สองก็ปฏิเสธจนมีคนเดินทางไปหาพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะที่เขาลั่วถั่วซันนะคะหรือเกาะทะเลใต้ที่เป็นที่สถิตของอ่าพระโพธิสัตว์นั่นเองก็เลยนำเรื่องนี้ไป บอกกับเจ้าแม่นะคะแล้วก็เจ้าแม่เมื่อได้ยินข่าวเพียงเท่านั้นเองก็ตัดสินใจควักลูกตาขณะที่ได้ยินนั้นเลยด้วยความประสงค์ที่ว่าต้องการอยากจะรักษาพ่อของตนเองและก็ตัดแขนนะคะจึงนำลูกตาและก็แขนนั้นน่ะมารักษาพ่อหายภายในสามวันนะตาก็มองเห็นแขนก็ปกติแล้วก็มีร่างกายที่กระปี้กระเป๋านะคะดังนั้นเมื่อเดินทางไปหาพระโพธิสัตว์กวนอิมก็เห็นว่าลูกสาวของตนเองน่ะตาบอดกับแขนขาดแล้วก็นั่งอยู่ในถ้ำคนเดียวนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะองค์จักรพรรดิก็เลยคุกเข่าแล้วก็กราบพระโพธิสัตว์คือกราบลูกสาวของตนเองสำนึกในบุญคุณที่ลูกสาวตนเองกล้าสละ ดวงตาแล้วก็แขนนะคะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณมากนะคะแล้วก็สำนึกในความผิดพลาดของตนเองที่กระทำมาหลังจากนั้นพ่อของตนเองก็เลยว่าหลังจากนี้นะคะจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจะสร้างวัดจะทำนุบำรุงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่อยู่ในประเทศชาติของตัวเองนะให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เมื่ออธิษฐานจบเพียงเท่านั้นเองนะคะก็เกิดปาฏิหาริย์ก็คือดวงตาขององค์หญิงนั้นกลายเป็น หนึ่งพัน ดวงตาและแขนกลายเป็น หนึ่งพัน แขนที่เราเห็นเจ้าแม่กวนอิมเป็น หลายๆมือเห็นไหมคะเวลาที่เขาสร้างไว้ตามวัดของคนจีนที่ว่าเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือพันตามาจากตัวนี้นะคะมาจากกฤดาพินิหารหรือเรียกว่าบุญอันยิ่งใหญ่ที่ตนเองกล้าสละดวงตาและก็แขนให้กับบุพการีซึ่งไม่มีใครนะคะสามารถที่จะสละให้แบบนั้นอีกแล้วดังนั้นเรื่องนี้นะคะจึงสอนให้เราหรือสรุปในข้อธรรมะตัวนี้นะสรุปว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยท่านเป็นบุตรที่มีความกตัญญูกตเว ทีกตัญญูก็คือรู้คุณกตเวทีก็คือตอบแทนก็คือให้ลูกกตาให้แขนแล้วก็ไม่ให้ไม่ให้ความโกรธกับพ่อแม่เลยก็คือให้อภัยตลอดเวลานะแม้แต่พ่อแม่จะทำอะไรก็ตามดังนั้นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะที่เป็นบุคลาธิสถานนี้จึงชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูและความเมตตาดังนั้นนะคะรูปปั้นของพระโพธิสัตว์กวนอิมจึงมีการตั้งสักการะบูชาอยู่ในวัดวาอารามอยู่ในศาลเจ้าอยู่ในสถานที่สำคัญที่มีผู้นับถือก็คือกลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีนหรือคนจีนทั่วโลกจนถึงณปัจจุบันนี้แม้แต่คนไทยที่ไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนก็ยังต้องนับถือพระองค์เหมือนกันนะคะดังนั้นรูปกายของพระโพธิสัตว์กวนอิมจึงมีการตั้งสักการะบูชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนับเป็นพันๆปีมาแล้วแม้แต่ในสมัยอาณาจักรของโบราณนะคะเจ้าแม่กวนอิมมีความเฟื่องฟูในอาณาจักรของโบราณด้วยสมัยไหนเอ่ยสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดที่เราเห็นอะเห็นมีอะไรคะมีการสร้างอโรคยาสาร อ่ามีการสร้างอโรคยาสารปราสาทและในอโรคยาสารปราสาทจะต้องประกอบด้วยองค์พระอวโลกเตศวรที่จะต้องยืนอยู่หน้าซุ้มโคปุระนะคะด้านหน้าของด้านหน้าของอโรคยาสารดังนั้นทุกแห่งที่มีหนึ่งร้อยสองแห่งในประเทศไทยทั้งหมดจะต้องมีเทวรูปหรือประติมากรรมรูปเคารพพระโพธิสัตว์กวนอิมยืนอยู่ในอโรคยาสารนี้ทุกแห่งเลยนะคะเพราะว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยนะคะมีความศรัทธาเลื่อมใสต่อองค์พระอวโลกิเตศวรมากนั่นเองแล้วก็ท่านก็เลยโปรดเกล้าให้มีการสร้างโรงพยาบาลขึ้นนะคะสมัยนั้นก็คือดินแดนนี้จะเป็นดินแดนอาณาจักรของโบราณจนถึงสารคามอุดรธานีนะคะไปจนถึงภาคกลางทางลพบุรีเห็นไหมคะเราจะเห็น ปรางปราสาทที่เป็นปราสาทหินนะคะ ใหญ่โตโออาจมากในอาณาจักรนั้นในสมัยนั้นในยุคนั้นนะคะที่ดินแดนแถบนี้ตกอยู่ภายใต้ ราชอาณาจักรของอาณาจักรของโบราณก็จะมีการสร้างปราสาทที่เราเห็นปราสาทระแงงปราสาทพนมรุ้งปราสาทนู่นปราสาทนี่ต่างตามตามหมู่บ้านของเราเห็นไหมคะเป็น อาณาจักรของโบราณนะคะแล้วก็อโรคยาสารหนึ่งก็หนึ่งในนั้นก็จะมีการอะไรคะเผยแผ่พระพุทธศาสนาแบบมหายานแล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่รุ่งเรืองที่สุดในโลกนะคะในโลกในดินแดนแถบนี้นั่นเองดังนั้น รูปของพระอวโลกิเตศวรนี้จึงเป็นลักษณะของความเมตตานะคะลักษณะขององค์อวโลกิเตศวรองค์ข้างบนมีอะไรบ้างนะคะองค์นี้เรียกว่าปางประทานพรปางประทานพรนะคะมือขวานะคะจะเป็นปางดีดน้ำมนต์นะคะมือซ้ายจะถือคนโทและเทน้ำลงปางนี้จะปรากฏในยุคก่อนที่ อ่าข้าวยากหมากแพงฝนไม่ตกตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันแล้วก็ผู้คนในอาณาจักรจีนโบราณนั้นเกิดความล้มตายและก็หนึ่งในนั้นก็คือแม่น้ำแยงซีเกียงเขียนด้วยนะคะปรากฏการณ์ของเจ้าแม่กวนอิมหนึ่งในนั้นก็คือเจ้าแม่แยงอ่าเจ้าแม่ว่าแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะแม่น้ำแยงซีเกียงนะเกิดฝนตกมาตลอดสามเอ่อเกิดฝนตกตลอดสามวันสามคืนแม่น้ำแยงซีเกียงแตกค่ะแตกเสร็จแล้วนะคะน้ำก็ซัดเข้าหมู่บ้านคนตายนับแสนคน นะคนตายนับแสนคนนะคะเพราะอะไรคะเพราะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นทำไมคะเพราะว่ามีมนุษย์คนหนึ่งไปฆ่าลูกพญามังกร พูดง่ายๆก็คือลูกพญานาคนะลูกชายพญานาคนะขึ้นมาเที่ยวเมืองมนุษย์แล้วไปเห็นผู้หญิงอาบน้ำ อาบน้ำเหมือนผู้ชายเห็นผู้หญิงแล้วรู้สึกยังไง มันกระห่าวแม่นบอล่ะอ่าอยากที่เซิ่งเขาตีบัดทีนี่ไปข่มขืนลูกสาวเขาข่มขืนอย่างเดียวไม่พอไปฆ่าลูกสาวเขาอีกนี่นะคะเรื่องมันแล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยโกรธแค้นมากเลยนะพญานาคเขาจะขึ้นมาแล้วเขาก็จะมาข่มขืนผู้หญิงแล้วก็เขาก็จะฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งหลายต่อหลายศพมากทีนี้ชาวบ้านที่สูญสูญเสียลูกสาวของตนเองก็เลยทนไม่ได้เมื่อทนไม่ได้เสร็จแล้วก็รอวันเวลาที่พญานาคตัวเนี้ยลูกชายพญานาคตัวเนี้ยเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ให้ผู้หญิงสวยๆเกณฑ์ผู้หญิงสวยๆเนี่ยไปล่อมาให้เข้ามาในป่านะคะทีนี้ พญานาคก็เลยมองเห็นผู้หญิงสวยก็เดินตามมาเพราะเขาแปลงเป็นคนได้ใช่ไหมคะแปลงเป็นอ๋องอ๋องอ่าเขาเรียกว่าพวกพญานาคเขาจะเป็นอ๋องเป็นอะไรกันนะคะเขาก็เดินตามผู้หญิงสวยมาหลังจากนั้นชาวบ้านก็รุมจับลูกชายพญานาคเนี่ยฆ่าทิ้งเสียหลังจากนั้นนะคะข่าวก็ไปถึงพญานาคผู้เป็นพ่อโกรธแค้นมากเลยที่ว่าลูกชายของตัวเองตายก็เกิดการแสดงปาฏิหาริย์ให้แม่น้ำแยงซีเกียงแตกพูดง่ายๆก็คือเขื่อนแตกนั่นเองเมื่อเขื่อนแตกเสร็จแล้วสามารถฆ่าคนได้นับแสนชีวิตก็คือน้ำเนี่ยไหลลงไปในหมู่บ้านไหนสมมติว่าทั้งจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมันไหลไปเกือบทุกอำเภอเลยนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยครึ่ง ต้น มะพร้าวเนี่ยพวกเราก็ตายหมดแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ข่าวนี้ก็ดังไปถึงหูของทวยเทพแล้วก็เง็กเซียนฮ่องเต้ก็ไม่รู้จะปราบพญามังกรได้ยังไงเพราะพญามังกรเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากนะคะไม่มีใครสามารถที่จะไปปราบได้ส่งเทพสามตาไปปราบก็ปราบไม่ได้ส่ง เซียนหลายพระองค์มาปราบก็ปราบไม่ได้สุดท้ายก็เลยขอทูลอาราธนาเชิญเจ้าแม่กวนอิมให้ลงมาปราบนะพระแม่กวนอิมก็เลยลงมาเสร็จแล้วท่านก็เลยใช้อ่า มือปางประทานพรของท่านแล้วก็เทน้ำทิพย์ของท่านน่ะลงจากคนโทนะคะและหลังจากนั้นก็พญามังกรก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยกฤดานุภาพของพระโพธิสัตว์กวนอิมเราจึงเห็นเจ้าแม่กวนอิมที่ข้างล่างจะมีพญามังกรเห็นไหมคะแล้วเจ้าแม่กวนอิมยืนเหยียบบนหัวมังกรนะคะปางนี้จะเป็นปางที่พระแม่กวนอิมทรงประทานพรและหลังจากนั้นนะคะพระโพธิสัตว์ก็เลยให้พญามังกรเนี้ยไปถือศีลหนึ่งพันปีโดยที่ มีข้อตกลงว่าถ้ามีใครตกน้ำมีเรือกำลังจะอับปางกลางทะเลหรือใครก็ตามที่ทุกข์ลำบากยากจนหรือปีไหนก็ตามที่ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลถ้าชาวบ้านทำพิธีขอฝนพญานาคหรือพญามังกรเนี่ยต้องเป็นผู้ประทานฝนให้ทันทีข้อตกลงของเขานะคะเพื่อที่จะไถ่โทษที่ตัวเองฆ่าชาวบ้านไปนับแสนชีวิตนั่นเองนะคะดังนั้นแถวบ้านเราลุ่มแม่น้ำโขงเราจึงมีการบูชาพญานาคนะพญานาคกับมังกรเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าไปอยู่ประเทศจีนเขาก็เติมเขาให้หน่อยเติมแขนให้หน่อยแต่พอเรามาอยู่เมืองไทยก็เราก็จะเห็นเป็นอะไรคะ เครื่องสูบน้ำตราพญานาคหรือเปล่าไม่ใช่นะเราก็จะเห็นนาคที่เป็นตัวคล้ายงูแต่มีหงอนนะคะมีหงอนนะคะเราก็จะเรียกว่าเป็นพญานาคพญานาคมีฤทธิ์สามารถแปลงเป็นคนได้ดังนั้นในจุดตรงนี้นะคะจึงถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เป็นบุคลาธิสถานนะคะที่กำลังบอกเราว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตากรุณาดังนั้นถ้าใครก็ตามที่นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีก็คือหนึ่งคุณจะต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อบุพการีสองสิ่งที่คุณมีก็คือคุณจะต้องตอบแทนบุพการีดังนั้นเวลาคนไปบนเจ้าแม่กวนอิมว่าขอให้ลูกสอบผ่านขอให้พ่อแม่หนูหายป่วยถ้าพ่อแม่หนูหายป่วยแล้ว หนูจะเป็นคนดีเห็นไหมคะถ้าเวลาเราไปบนกับเจ้าแม่กวนอิมสิ่งแรกที่จะทำให้เราสมปรารถนาก็คือว่า เราจะต้องเป็นคนดี ลูกจะขอเป็นคนดีเป็นคนรู้บุญคุณแล้วก็ดูแลพ่อแม่ตลอดชีวิตสิ่งที่เราจะอธิษฐานเรื่องนั้นสำเร็จผลทันทีนะคะอันดับแรกเลยคนที่จะบนเจ้าแม่กวนอิมถ้าบนในเรื่องของเราจะขอเป็นคนดีนะคะอันดับตัวที่สองถ้าใครต้องการให้เรื่องใหญ่ๆสำเร็จผลจะต้องบนว่าทานเจเก้าวันหนึ่งเดือนสี่สิบเก้าวันสุดแล้วแต่เราเพราะวิธีแห่งการหยุดฆ่าและหยุดกินเนื้อนี้เป็นการสร้างกุศลทางหนึ่งที่เราไม่สนับสนุนการที่จะกินเลือดเขากินเนื้อเขาเพราะสัตว์กว่าที่เขาจะตายแล้วมาอยู่บนจานเราเนี่ยเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานกว่าเขาจะตายใช่ไหมคะกุ้งปลาปลูหอยเนี่ยแม่เธอเนี่ยไปหาหอยมาแล้วก็โยนลงน้ำรดน้ำกำลังเดือดเดือดเนี่ยนะถ้าเขามีเสียงร้องเหมือนพวกเราเขาคงจะร้องทุกข์ทรมานมากเลยดังนั้นคนบุคคลที่นับถือพระโพธิสัตว์กวนอิมเขาจึงไม่นิยมทานเนื้อสัตว์และจะเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณค่อนข้างมากฉะนั้นคุณธรรมพื้นฐานตรงนี้ จึงต้องมีดังนั้นวิถีของคนจีนสิ่งที่เขาจะต้องมีคือความกตัญญูและตอบแทนนะคะดังนั้นคนจีนเขาจึงมีสุภาษิตว่าข้าวหนึ่งทัพพีเมื่อได้ทานจากใครจะตอบแทนทั้งชีวิตถ้าเขาได้ดีมาและเงื่อนไขตัวที่สองนะคะของกลุ่มชนชาวไทยจีนก็คือถ้าบุพการีหรือพ่อแม่ของเขาตายเขามักจะสร้างอะไรคะสร้างห่วง ห่วง จุ้ยหรือซุย ห่วงซุยใช่ไหม ห่วงจุ้ยนะคือบ้านนะ ดูห่วงจุ้ยนะคือดูโง่เฮงบ้านดูว่ามันตั้งถูกไหมอะไรไหมห่วงซุยก็คือที่ฝังนะคะห่วงซุยคือที่ฝังศพเขาจะมีการฝังศพพ่อกับแม่เอาไว้เขาคนจีนเลยไม่มักนิยมเผาศพบุพการีเขาจะเก็บศพพ่อศพแม่ของเขาเอาไว้แล้วเวลาถึงวันเชงเม้งเขาจะไปไหว้และลูกหลานเหลนหลนทุกคนก็ต้องไปไหว้ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นทุกคนต้องไปไหว้ที่นั่นเพราะกลุ่มชาวจีนเขานับถือมากที่สุดเลยคือคือพ่อกับแม่และสิ่งที่เขาจะต้องแสดงก็คือความกตัญญูรู้คุณมันจึงเป็นบาทฐานของการดำเนินชีวิตของคนจีนนะคะเห็นไหมเป็นลักษณะเช่นนี้โอเคเราได้อะไรกับเรื่องนี้สรุปให้ได้ห้าบรรทัดในฐานแรกของเราโอเคฐานที่สองไป